สวัสดีครับผม KOT4M นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคและก็รูปแบบการแทงไซด์นะครับ ว่ามีรูปแบบไหนบ้างแทงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ แบบนี้จะเป็นการแทงไซด์ก้อยนะครับ มันจะทำให้ลูกขาวของเราปิ๊งปังนะครับ กลับกันครับ ถ้าเกิดเราแทงไซด์โป้งครับ มันทำให้ลูกขาวของเรายึดครับ การแทงรูปแบบไซด์ก้อยกับไซด์โป้งนะครับ จะทำให้ยึดจะทำให้ปิ๊งต้องดูที่มุมกระทบด้วยนะครับ ขอพูดถึงการแทงลูกไซด์ก่อนนะครับ การออกคิวความรู้สึก ให้เราแทงเหมือนกับที่เราแทง center เลยนะครับ อย่าไปพะวง อย่าไปบิดไม้คิวบิดแขนตามนะครับ เพราะอาจจะทำให้เหลี่ยมเพี้ยนได้ ให้เราแทงไปที่จุดที่เราเล็งนะครับ และส่งคิวออกไปให้ตรงครับ ในรูปแบบนี้นะครับ เป็นการแทงให้คิวขนานกับพื้นครับ พยายามส่งคิวให้ตรงนะครับ ตรงจุดที่เราจะแทง ครับผมและต่อไปครับในอีกกรณีหนึ่งนะครับ บางคนนะครับ แทงไซด์จะโก่งมือขึ้นนะครับ แล้วปักคิวลงไป อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถามว่ามันแทงได้ไหมมันแทงแล้วมันไซด์ไหมมันก็ไซด์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่เราจะแทงไม่โดนจุดที่เรา control นะครับ พยายามแทงให้คิวขนานกับพื้นเข้าไว้นะครับ และคำถามที่จะตามมาสำหรับการแทงไซด์นะครับ จะมีคนถามว่าจะต้องเผื่อเหลี่ยมไหมที่จะแทงไซด์ผมจะแทงให้ดูนะครับ การที่เราแทงลูกใกล้ๆ ฟุต 2 ฟุตใกล้ๆนะครับ เพียงแค่เราพยายามส่งคิวให้เร็วและตรงครับ เราจะไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับ ในกรณีที่ลูกอยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับเราจะไม่เผื่อเหลี่ยมแทงนะครับแทงออกไปได้เลยครับเล็งเหลี่ยมลงและแทงออกไปให้เร็วครับ แต่ถ้าเกิดเราแทงช้าครับ มันจะทำงานต่างกันครับลูกมันจะโค้งออกนะครับ ผมจะให้ดูการทำงานของลูกขาวนะครับเมื่อเราแทงไซด์ขวาออกไป การที่เราแทงไซด์ขวาออกไปนะครับลูกจะถูกดีดไปทางซ้ายครับ แต่กลับกันครับเวลาที่ลูกกระทบชิ่งครับลูกก็จะเด้งกลับมาทางขวาเหมือนเดิมครับ จะทำงานกลับกันนะครับเมื่อเราแทงซ้ายลูกก็จะดีดออกไปทางขวาครับแต่เมื่อกระทบชิ่งลูกก็จะเด้งซ้ายเหมือนเดิมครับ จะเห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดเราแทงไซด์ฝั่งไหนนะครับลูกขาวจะดีดออกฝั่งตรงข้ามนะครับผมจึงมี trick shot มานำเสนอครับการที่เราจะแทงลูกบางมากๆนะครับให้เราไซด์ช่วยครับไซด์เข้าหานะครับเพื่อที่ทำให้ลูกดีดออกฝั่งตรงข้ามครับ เราจะแทงได้บางกว่าเดิมนั่นเองครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับลูกที่บางมากๆเราไซด์เข้าหาเลยครับแต่เราแทงให้บางที่สุดนะครับส่งคิวให้ตรง มันทำให้เราแทงบางได้มากกว่าเดิมครับ และการแทงไซด์นะครับสามารถแก้สถานการณ์การโดนวางสนุกได้ครับ สมมุติลูกอยู่ฝั่งซ้ายนะครับให้เราไซด์ซ้ายเพื่อแก้นะครับ ลูกอยู่ฝั่งขวาให้เราไซด์ขวาเพื่อแก้นะครับ อยู่ไกลก็ไซด์ออกเยอะนะครับแล้วก็แทงให้ช้าลงถ้าอยู่ใกล้ก็ไซด์น้อยและแทงให้เร็วขึ้นครับ ผมขอยกตัวอย่างการแก้สนุกลูกนี้นะครับผมจะแทงไปที่ชมพูนะครับเพื่อที่จะให้โดนแดงที่โดนวางสนุกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกบางจุดที่เราจะแก้นะครับ ให้เราแทงไซด์แทนครับออกคิวให้ช้าครับและลูกจะปิ๊งไปโดนลูกแดงนะครับ สำหรับการไซด์ตบนะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้เล่นนะครับผมไม่สามารถอธิบายโดยละเอียดได้เพราะว่าการไซด์น้ำหนักมือของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับลองนำไปฝึกกันดูนะครับ ในส่วนเรื่องของการซ้อมลูกไซด์นะครับให้เราลองตั้งลูกใกล้ๆหลุมครับเริ่มจากลูกจ่อก่อนนะครับแล้วแทงไซด์ครับดูว่าลูกขาวทำงานถูกวิธีไหม มันติดไซด์หรือเปล่านะครับ พยายามดูพยายามฝึกซ้อมไปเรื่อยๆครับ พอเราซ้อมไปเรื่อยจะเกิดความชำนาญในการส่งคิวนะครับเราจะรู้ว่าต้องแทงความเร็วเท่าไหร่ความแรงเท่าไหร่ไซด์ตรงไหนนะครับลูกถึงจะลงมันขึ้นอยู่กับการซ้อมของแต่ละคนนะครับว่าซ้อมมาดีแค่ไหนนะครับ อย่าลืมซ้อมกันด้วยนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับการที่เราแทงไซด์แบบนี้นะครับ เราซ้อมมาเรารู้แล้วว่าแทงขวาลูกจะม้วนออกทางซ้ายแล้วโค้งกลับเข้าขวาเราก็ลองมาตั้งแทงกันดูได้ครับ และผมขอส่งท้ายเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ กำลังถ่ายคลิปอยู่ดีๆไฟก็เกิดดับขึ้นมาครับมาติดอีกทีนึงก็มืดค่ำมากนะครับ เลยทำให้คลิปนี้มันสั้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KOT4M ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ